ขอกราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอนที่อยู่ทุกๆประเทศ ที่เขาหับชมคลิปวิดีโอในช่องพ่อคอมมี่ ชาแนล เนาะพี่น้อง พบพ้อกันในคลิปนี้แม่น้องคอมก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่ง มาชมวิธีเฮ็ดเหยื่อล่อกุ้งพี่น้อง และก็สิมารีวิว ตุกพลาสติกเนาะพี่น้อง จากน้ำดื่มที่ บ่ได้ใช้แล้ว เอามาเฮ็ดตุ้ม กุ้ง สำหรับส่วนผสมของเหยื่อนี่ก็มีปลาแดก ข้าวปาย และก็ฮำเนาะพี่น้อง สำหรับปลาแดกนี่เอาทั้งน้ำทั้งตอน ได้ส่วนผสมทั้งสามอย่างนี้ เฮาก็มาขั่วคลุกเคล้าเข้ากันจนกว่า ซี้นปลาแดกเปื่อย ก็ถือว่าใช้ได้เนาะพี่น้อง หลังจากที่ขั่วฮำกับปลาแดกใส่กันได้ที่เนาะพี่น้อง ก็ปะให้ เพิ่นเย็นก่อน หลังจากนั้นก็มาห่ายใส่ถุงแบบนี้ ถุงนี่หยิบด้วยผ้าแยง หรือว่าสิเอา มุ้งก็ได้พี่น้อง มุ้งเนาะ มาหยิบเป็นถุงแบบนี้ก็ยัด ปลาแดกกับฮำที่เฮาขั่วใส่กันหั้นเนาะ ส่วนนี้คืออุปกรณ์ที่เฮาจะมาใส่กุ้งเนาะพี่น้อง เอิ้นว่าตุ้มเนาะ ตุ้มใส่กุ้ง สำหรับอุปกรณ์นี่ก็ประดิษฐ์จากอัน ตุกน้ำพลาสติกพี่น้อง ตุกน้ำอนามัย ที่เฮาบ่ใช้ หรือว่าถ้าว่าผู้ใดอันน่ะก็หยิบแยงแล้วก็เฮ็ดกรงไม้ใส่ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ง่ายๆเนาะ เพียงแต่นำกระตุกน้ำที่เฮาบ่ได้ใช้มาเจาะเป็นรู แล้วก็เอาอันน่ะ ส่วนเทิงของขวดน้ำดื่มน้อยเนาะ ปาดมาแล้วก็ซุบเข้าไป ซุบเข้าไปแบบนี้พี่น้อง มันก็สิเป็นรูแบบนี้เนาะ ส่วนว่ากระตุกนี่ก็ใส่ อันน่ะ เจาะรู รอบๆเพื่อให้น้ำเข้าแล้วก็ระบายอากาศได้ เพราะว่าเวลาเราตั้งน้ำ ตั้งใส่เนี่ย ใส่น้ำแล้วให้มันจมเลยนะพี่น้อง บ่ให้มันฟู แต่ว่าตัวนี้นะเพิ่นปาดส่วนเทิงมันไปนำใส่อย่างอื่นแล้ว เพิ่นก็เลยเอาแหยงมาหยิบใส่แทน อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านพี่น้อง ประดิษฐ์คิดแต่งเอง แล้วก็มาติดตามรับชมว่าเฮาจะหมานขนาดใดเนาะพี่น้องมื้อนี้ แต่ก็บ่แม่นมื้อนี้ดอก ต้องใส่ไว้มื้อแลงคืนหนึ่งเนาะ มื้ออื่นเช้าจั่งค่อยมายาม ใส่ยามแลงมายามยามเช้า เพราะว่าต้องใช้เวลาให้กุ้งเพิ่นเข้าไป กินเหยื่อล่อเนาะ เหยื่อล่อก็คือฮำกับปลาแดกที่เฮาขั่วปนเข้ากัน เดี๋ยวติดตามรับชมเนาะมื้อนี้แม่น้องคอมก็มากับอ้ายใหญ่อ้ายกก เพิ่นมาใส่แล้วก็เพิ่นสิใส่แบบใดมีวิธีเฮ็ดแบบใดก็ติดตามรับชมนำกันแม่น้องคอมก็บ่ได้เคยใส่จักเทื่อเรามีแต่เพิ่นใส่แล้วเพิ่นแบ่งมาให้กินกุ้งก็ได้ มื้อนี้เพิ่นมาใส่แล้วก็เลยฉวยโอกาส อันน่ะนำหลังเพิ่น มาได้มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ วิธีหากุ้ง แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใส่นะบ่ได้ซักลัก
เห็นไหม
ตั้งเนี่ยนอนมันจมลง
มันล่มบ่
มันลบ
โอ้ มันกิ่งไปทางใหม่บ่ ตอนนี้อ้ายเพิ่นก็เกียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยเลยพี่น้อง ก็มีไม้อันหนึ่งเนาะเพิ่นสิมาซักลัก เพิ่นเอาไม้มาซักลักไว้เพื่อบ่ให้อันน่ะ ไม้มาซักลักไว้แล้วก็สิเอา ยางมัด ตุ่มกับลักนี่ติดกัน เพื่อบ่ให้มันล่มบ่ให้มันกิ่งไปทางใหม่เพิ่นว่า
แปดแล้ว
มีเห็ดให้มันแป้นอีกบ่
เออ
เอาก็ได้ว่า ปงไปโลด
แล้วก็ต้องมันเป็นเดือนนะ
อนามัยให้มันแป้นเพิ่นว่าบริเวณที่ใส่พี่น้องเอ้ย ให้กุ้งมันแนมเห็นได้ง่ายเพิ่นว่า <laughs> เห็นได้ทงอันนั้นมันน่ะมัดไว้
มัดแขนพลังก้นบ่มัดแขนก็มกถิ่มลงโลด
โอ้ ตามสูตรไผมัน
แล้วแต่ถนัดอยากมัดแขนก็ได้
อันนี้ใส่สูตรแบบมัดแขนไว้
เออ
บางคนก็บ่อยากมัดแขนก็ถิ่มลงก้นมันหั่นเลย
ถิ่มลงก้นครับจบโอเค
ตามถนัดเฮ็ดแบบใดก็ได้เพิ่นว่า
ได้ก็ได้
ครั้งแรกได้นี่เพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดตุ้มอันนี้ครั้งแรกแต่เก่านะเคยใส่แต่ตุ้มแยงแบบเขาเจ้าเฮ็ดอันกงไม้เอาแยงยิบอ้อมนะ อันนี้เพิ่นประดิษฐ์เอง
เฮ็ดเองออกแบบเองตัวนี้
ประดิษฐ์เองออกแบบเอง
อนามัย
ภูมิปัญญาชาวบ้าน กระตุกน้ำที่บ่ได้ใส่เพิ่นนำมาใส่มันเป็นประโยชน์เพิ่นว่า แถวข้างกระตุกเพิ่นก็สิซี่หู้หอบๆเนาะให้น้ำมัน เข้านะ ให้น้ำมันไหลเข้าสะดวก
เอาเชือกมัดเนี่ยยำล้ม ลักๆ
ของอันแบบตุ้มโตอันแยงกงไม้ยังว่ามันมีขาซักเนาะ
มีคาซัก
เออมีขาซักดินไว้มันบ่มีขาเอา ลากไม้มาซักไว้ มัดใส่ติดกัน
ติดกันเนี่ย ป้องกันมันล่มเด้ ล่มเวียเสียเที่ยวเด้
<laughs> บัดมายามบ่เห็นบ่
มาไกล มายาวไปบ่เห็นล่มปะง่างบ่ได้เสียเที่ยว
กุ้งมันก็เขาก็สิออกเท่านั้นแหละเนาะ
เออ
มื้อนี้เพิ่นก็
หาไม่ทำก็จบนี่
จบเนาะ
บืนเศร้าจังมายามมา
อื่นเช้าจังมายาม ใส่เวลาเป็น
คืนหนึ่ง
แฮมคืนบ่ได้ในคลิปนี่พี่น้อง เพิ่นถือมามื้อนี้ก็มีอยู่4ตุ้มแต่ว่าแม่น้องคอมก็สิถ่ายแต่ อันเดียวนี่แหละเพราะว่าวิธีใส่ก็คือกันนั่นแหละแต่ละตุ้มก็ได้เนาะ
ทำหมด
ใส่คือกันเห็ดคือกัน บัดมือมายามมื้ออื่นเช้าพุ่นแหละจึงสิถ่ายให้เบิ่งเบิดคู่ตุ้มว่าสิมานส่ำใด
ได้สิหมาน
ตุ้มได้สิมาน ลองตุ้มใหม่เนี่ยก็ปานนั่นมื้อนี้พี่น้อง ติดตามเบิ่งหับชมพี่น้องตอนเช้าเฮาสิมานหรือบ่ แจงตามาเช้ากับพาผีพาน้องมายามตุ่ม กุ้งกับอ้าย มาเบิ่งมาชมพี่น้องว่าเฮาสิได้หรือบ่
มันถือหรือบ่แล้วกุ้งกัน
<laughs> ลองตุ่มใหม่ เด้เต้นดองๆแดงๆอยู่เด้น่ะ
ถือล่างถือหน่อยเท่านั้นแหละ
เอ้าแนวกินคือยังหลายอยู่ไอ้โป
บ่มีกุ้งบ่
อะไรบ่แม่นเขาสอนกินบ่แล้ว
อันนี้อันโบกเลยให้ได้เนี่ย
นี่แหละเขาบ่บอกจักดีเนาะ โอ้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เขาบ่หลายปานใด
ได้อยู่ น่ากินเลย บ่ถือคือตุ้มมันเฮ้ย
บ่คือตุ่มแยงอะนะบ่
คือว่ามันบ่มีกุ้ง
จังว่า
แต่ว่าปีถือ
ห้องบ่ได้ใส่แต่เฮิงเลยเนาะเดือนปลายเลยเนาะ
สองลำก็พอก่ออยู่ดอก
เออ
เลยนะ
หลายเติบ จอไปอีกพี่น้องยังอยู่3หลัง บรรยากาศอยู่ทงหน้ายามเช้าๆก็สิสดชื่นแบบนี้เลยพี่น้อง คืนนี้พ่นลิ้นน้อยหนึง อย่างแถวป่าหญ้านี่ก็จนสุ่มเลย
ผ่าดังมือตั้งไม่ได้สิแห้ง
ลมแห้งเลยเนาะคืนนี้เนาะ ลมก็พอลมเป็นวุ่นวัดวุ่นวัด มาแล้วผัดว่ามิดไปผัดขอนอยากแจ้งมาผัด ฮอดขอนอยากแจ้งอยู่บ่ประมาณเที่ยงคืนนี่บ่ ลิ้นเงียบๆหน่อยเดียว
อาทัวคำบ่ได้ตกบ่
บ่ได้
โอ้ฮะน้ำไหลช้าๆ
โอ้ยอยู่ในนี่บ่ได้ตกจักเม็ดได้
ตอนก้มล้มมาหั่นละ
มีแต่ลมซื่อๆอยู่พี่ อากาศก็บริสุทธิ์ได้พี่น้องอยู่ บ้านนอกคอกนานี่ บ่ได้มีมลพิษ เงียบสงบดีขนาด มีแต่เสียงนกเสียงกาฮ้องแซวๆอยู่
เออ ตอนนี้สิเป็นได้ถือนี่ได้
เจ้ามีคนหลักยามก่อนเฮาจัก
บ่
ฮะ
มันบ่เข้าติ
เดี๋ยวเรามีคนมาหลักยามก่อนเฮา
เบิ่งทายเบิ่งก่อน
เป็นได
คือบ่หลายเว้ย
บ่ซ้ำโตทำอีซ้ำบ่จัก พอปานกันเนาะ
พอปานกันหั่นล่ะ
มันเป็นน้ำตุ้มบ่เนาะ
เป็นตุ่ม ตุ่มรุ่นใหม่บ่
ย่าว่ามันบ่ได้กินปานใด
เออ
เนาะอันแยงยังว่ามันสิโล่งกว่าเนาะ
อืม
มาหลังที่สามพี่น้อง
ปลาซิวตอมหลายขนาดนี้
อยู่นี่ได้
มันตอมมันออกไปแล้ว
มาใส่เบ็ดก็มีแต่ปลาซิวได้แหบเหยื่อนะน้องตัวนี้นะ
เออ
<coughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> มีพอเป็นสื่อ <laughs> มีพอเป็นสื่อว่ากุ๊ก
ยุบหนึ่งตัวนี้
สงสัยเป็นนำอุปกรณ์เครื่องมือเพิ่นนี่นะพี่น้องมันบ่อะไรปานใด มันบ่อยากเข้าตำราบ่จัก <laughs> หากเพิ่นว่าซาเห็นเขาใส่นะได้หลายแท้ๆได้เพิ่นว่า บัดลองมาเฮ็ดใส่เองผัดก็ได้อยู่ หรือว่าเป็นน้ำกุ้งบ่หลายบ่จัก ย่านว่าคนมาใส่หลายบ่จัก บางมื้อเฮาบ่ลงมาย่านว่ามีคนมาใส่ ຫຼັງສຸດທ້າຍ ຫຼັງສຸດທ້າຍ ເຈົ້າຂອງເພິ່ນວ່າແຮ່ງສະໝໍ້ຢູ່. ໂອ້ຍ ມີເດີ ເຮົາແນມໄປເຫັນມັນລອຍຢູ່. ໄຄກວ່າໂຕນັ້ນຢູ່ບໍ່ຈັກ
ໄຄກວ່າຫຼັງນັ້ນ
ແນ່ <laughs> ຍັງໄຄກວ່າຫຼັງທີສາມຢູ່. ສົງໄສກຸ້ງບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພໍແລ້ວເຊົ້າ ອາຫານເຊົ້າ.
ຫາກອ້າຍເພິ່ນມາໃສ່ຕອນດຳນານັ້ນໄດ້ຫຼາຍໆເດ້. ອັນຕຸ້ມຈັກຫຼັງກໍມາໃສ່ຕອນນະ ຫາກເປັນຕຸ້ມແຍງດອກ.
ຕຸ້ມແຍງ ຕຸ້ມສີ່ຫ້າຫຼັງນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ສົງໄສຕຸ້ມແຍງນີ້ ມັນຊິກະຈາຍກິ່ນເຫຍື່ອລໍ້ໄດ້ດີກວ່າ ຕຸ້ມພລາສຕິກເພິ່ນນີ້. ຕາມທີ່ເບິ່ງມາແຕ່ລະອັນນີ້ ຄັນໂຮມກັນກໍຊິໄດ້ພໍດີອັນແລ້ວເຊົ້າເນາະ. <laughs> ພໍດີແລ້ວເຊົ້າ.
ເບິ່ງ ເຂົາໂຄມກັນເນາະ ເບິ່ງ ອອກຊະນີ້
ເຫຍື່ອຍັງເຕັມປະລຸປະລໍຄືເກົ່າ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ອັນນະ
ບໍ່ໄດ້ບົກໄດ້
ຍັງບໍ່ໄດ້ບົກ
ແຫ້ງ.
ນີ້ມັນເຂັ້ມຂຸ້ນໂພດບໍ່?
ຈັກ <laughs> ມັນເຂັ້ມຂຸ້ນ ມັນແຫ້ງຫອມແຕ່ວ່ານີ້. ມັນເຂັ້ມຂຸ້ນໂພດ.
ເຂົ້າໄປຫາເຫັດລະ.
ຫາເຫັດແລ້ວ.
ຍັງອອກເນາະ
ຍັງອອກຢູ່.
ແຖວດົງ
ມາແຖວຊຸມເຮົາມັນແຫ້ງຫາກວ່າອີຫຍັງ.
ມັນແຫ້ງແລ້ວ ບໍ່ໄດ້.
ມັນເຫັດທາງນັ້ນພັດຍັງອອກຢູ່. ຫຼັງຈາກທີ່ລວບລວມກັນມາກໍໄດ້ສ່ຳນີ້ລະພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າຄລິບວິດີໂອນີ້ມາຮອດນີ້ ແມ່ນ້ອງຄອມກໍຂໍຝາກພີ່ຝາກນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຝາກກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເປັນອັນນ່າ ຂໍ້ຄິດ ຫຼືວ່າເປັນວິທີທາງໃຫ້ແກ່ຜູ້ທີ່ຢາກສ້າງອຸປະກອນທຳມາຫາກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ຕາມວິຖີຊີວິດບ້ານໆເຮົາ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ສະບາຍດີ.